พี่น้องคลิปที่สองต่อรองกันลงมาเอามาบอกคือหมอลำก่อนแท้
ติ
<laughs> หมอลำก่อนเด้มักวางเสีย
โอ้ย
เอายกที่สองต่อรองกันลงมา ลงเขาน้อยมาแล้วเอา
โอ้
ลงเขาน้อยมาแล้วครับลงมาจากอันโนนดินแดงครับพี่น้อง อุทยานแห่งชาติตาพระยาเข้าเขตตาพระยาแล้วนะคะเนี่ย
เขาว่างั้น เน็ตหมุนตุลุนตุลุนอยู่
นี่ตีลาบอุบลที่เขาติดไว้
โอ้ติดไปแต่ทางโค้งเหมือน
โอ้บ่ท่านโอ้ผู้น่ะอยู่ในเขานอนนึกว่ามันสิขึ้นไปสั่งกิน
สั้นๆพุ่น ผู้ใดได้จอดกินรถดิ
ว่านี่ไปสั่งปีนกินอยู่เทิงเขาบ่ซั่นดอกไปติดไว้อยู่กลางเขาเนาะลาบอุบลพุ่นล่ะ
เออ
อ่อมน้องลาบอุบลพุ่นล่ะติดไว้กลางเขาทางโค้งๆจังได๋จังค่อยว่าจั่งซั้น ก็เลยอยากว่าเขา หาแต่แนวว่าดอกคนนั่นน่ะเกิดมาเป็นคนเนาะ เป็นแต่ลงไปหาหน่อไม้แท้
นี่ดิ
มี
โอ้ยเป็นตาหักก็ไปอัน
หรอบ่ ก่อหน่อไม้
เสริมดีแถมมาเบียร์เนาะ
หน่อไม้นั่นเด้ หน่อไม้หนาม
น้ำไม้ไผ่เออน้ำไม้น้ำ
มุ หน่อไม้ป่าที่มันเป็นหนาม
นี่แหละอัน เอาไปต้มเสริมแซ่บเด้นี่
เออ
บอกดูแล้ว
บ้าน เฮามันมีสองอย่างเด้หน่อไม้ ขึ้นมาทางบ้านหนองจานเหนือนี่มันเป็นหน่อไม้บงนั่นน่ะของป่า ลงไปทางบ้านเฮามันเป็นหน่อไม้หนาม
นั่นล่ะมันแซ่บ
หมู่หนึ่งบ่มีหนามหน่อไม้บง
ยายมักไปหมุนเอาดิ
แป๊
อยู่อั่นหัวสร้างอันแล้ว
เสียผ้าขาดเบิดแล้วไปหานะ อุ้ย
ตลาดบ่แม่แม่
หอดแม มอีหลอก
ม มีแต่ของป่าพุ่นน่ะ
ปื๊ดหน่อไม้พุ่นน่ะโอ้ยมันบ่แม่นยามเมื่อบ้านเนาะ จะแม่นยามเมื่อบ้านได้ซื้อไปฝากอีแม่
ผ่านอีกบ่วะ ผ่านบ่ฮึ
อันใดๆเฮาออกจากหมอชิตบ่แม่นสิกลับบ้าน
บ้าหมอชิเออเออว่ะบ่แม่น อุ๊ยแม่นบ่วะ เนี่ยคันหมอคิดเราก็ต้องลงไปทางสระบุรี
ตรงดิ่งมาบ้านเลยเนี่ย
เออเออ
ไม่เข้าโคกเข้าป่าเลย
เด้
เกิดมาทางนี้มากะบินมาเนี่ยมันเฮาก็เตลิดมาทางพี่ได้อยู่ หาบ่อน ลงเขามาแล้วลงเขามาแล้วของป่าบ่หัน
ปาดกับข้าว ปลาแหม่เอออ่อนจ้อนแต่ว่าจะอ่อน
บ่น่ะมี อีหลอก มีอั่น
อุ๊ยโทรศัพท์ข่อย
หน่อไม้งามๆอัวๆว่าซั่น ขนาดแค่เลี้ยวไปเด้นี่ ถ้าแม่นอั่น ขากลับเลยกลับทางนี้ไคแน่ตัว
อิหยัง
สิซื้อไปฝากคุณยาย
จะไปฝากยาย
อีแม่ เราเอามากินในของจั่งซี้
ซุปได้ไปสองกินกับอันผักใส่
มันนั่นแซ่บว่าซั่นกินซุปน้อยสมซุปกินเอง ซุปเองบัดนี้กินสามครัวเรือนสี่ครัวเรือน
มีหมู่กินเนาะแซ่บอยู่เดะ กินนำกันหลายๆคนถ้ากินผู้เดียวบ่แม่นแนวกินแซ่บปานใดก็บ่แซ่บ
อยากบัดนี้กลับบ้านไปต้องไปอ่อมไก่เด้อบัดนี้ อ่อมไก่นี่จี้ข้าวเบียร์หอมๆตำเอง จี้แหมๆแล้วก็ ตำเอง กรอบๆ
ฟ้าลม
ฝนก่อนนั้นสิมา จั่งหน้า
ถือฝนอยู่คราวเดียว
แต่ว่าทางเพิ่นฝนบ่แรงคืออีสานเดะนี่คือทางพู้นบ่คือทางร้อยเอ็ดทางพู้นเดะ อันขี้ดินแห้งๆทางนี้ ลมวีๆอยู่บ้านเราฝนตกดู๋ แต่ว่าหว่านข้าวพอดีแล้ววะหว่านไว้จักหน่อย จัก 4-5 มื้อฝนตกมาใส่แต่ว่าข้าวเราน่ะพอดีเลยมื้อเช้า ป๊าด เกิดดีคักข้าวแหม งามแรง เกิดแบบ ประทับใจเลย แต่
คันมันขึ้นมันแข็งแล้วแล้วก็ทีนี้มันก็ทนต่อแดดต่อฝนได้เนาะแม่เนี่ย
เดี๋ยวแต่ไป อัดอัน คันแทนาเพราะว่าน้ำถ้าฝนตกมา ต้องอัดไว้แล้วบัดนี้ข้าวเกิดแล้ว
แม่นอยู่
นี่คือวิถีชาวนา ผู้ใดสิมองว่าเป็นหมอลำอั่น แต่งหน้างามๆฟ้อน
เห็นนั่นเห็นนี่บ่เป็นแล้วว่าติ
อันนั้นอยู่เทิงเวทีว่าซั้นแบบหยาบๆว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เป็นบ่แม่นเดะเฮ็ดเอาเองเบิดทุกอย่าง ถ้าได้อยู่บ้าน ปีนี้สิว่าสิซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่พู้นแหล้ว มาตัดหญ้ากันแท้คือสิม่วนคักเอาใหม่ๆนี่มันสิแบบโอ๊ยเบาว่องแวงเลยเดะแกว่งไปทางใดหญ้านี่โอ๊ยพอแต่มานั่งเบิ่งกันแท้ อันตัดหญ้าไปเป็นแปลนแล้วบัดนี้ต้นไม้เราซบลบอยู่ว่ะ เดี๋ยวเห็นข้าวเราซบลบจั่งซี้อุ้ยอย่างมีความสุขเลย นั่นล่ะคือความสุขว่าตั่วเราเป็นคนมักแบบนั้นเนาะจักสิว่าจั่งใด กับตอนที่ข้าวกำลังตั้งท้องแหม บัดนี้เราไปตัดหญ้ากันแท้แหม เดี๋ยวไปข้าวท่วมหัวบัดนี้แม่ม อ่อนซอนแท้เนาะถ่ายรูปจั่งถ่ายจั่งใดก็จั่งแม่น ถ่ายแบบใดก็จั่งแม่น
บ่คัก
บ่คัก <laughs> คนมันมัก ความสุขของยาย
เอ้ย
ปีนี้ก็ลุ้นกระเจียว ที่ว่าต้องซื้อเสียเงินซื้อปั๊มน้ำอีก2,000ว่าซั้นว่าเพราะว่าสปริงเกอร์นั่นมันอั่นแท็งก์น้ำเรามันน้อย แรงดันบ่พอ
อืม
ต้องติดปั๊ม ก็เลยว่าขอเวลาหาเงินอีกก่อน เพราะว่าบ่หั้นลงนาก็หลายบาท
บ้านแรงก็ตอนฝนตกทางไหนเนี่ย
หลายบาทพอสมควร ลงนาฉีดยาอันนี้บ่ทันได้แล้วต้องจ้างคนตัดหญ้า ตัดหญ้าตามคันนาเราไม่ใช้สารเคมี เพราะว่าบางครั้งการใช้สารเคมีมากเกินไปมันก็เป็น พาหะ ของโรคเด้ ที่จริงโรคฉี่หนูนี่มาจากยาฆ่าหญ้าเด้คิดว่า จากความรู้สึกเจ้าของแหม ยาฆ่าหญ้าหมู่พวกอันเผาไหม้
มันอั่นกลายพันธุ์ นี่ตกเทิงเขา
เพราะมันเฮาขึ้นไปเนี่ยหะหัวเฮา จวดจวดได้ขี้ฟ้าเฮาเย็นช่วยช่วย แต่กี้ เว้าแม่งเว้าคือจั่งเจ้าของเฒ่าอีกแล้วโอ้ยบ่อยากเว้าเรื่องเก่าความหลังเลยเว้าขึ้นมาบ่ได้คือจั่งของเจ้าของอายุหลายนี่แหม อิหยัง บ่ได้ขาตั้งกล้องมาว่าสิมาไลฟ์สด
นี่อยู่ข้างหลังนี่
ได้ไป
นี่แหมนั่นแหมข้างอยู่
เออ ซั่นเอาคลิปนี้ก่อนนะ โหลดคลิปแล้วสิตัดไลฟ์สด ตั้งแต่พ.ศ. เท่าไหร่วะ38 38หรือ39อ่ะ ไปเก็บกาแฟอยู่ภาคใต้ตะกี้พี่สาวเพิ่นเฮ็ดกาแฟเนาะ ช่วงที่ว่ากาแฟแพงอะ เขาเฮ็ดนะอยู่กับบ้านน่ะ ไป อันขึ้นเขาอะนะ สั้นๆแหมไปเก็บเอากาแฟแหม เอาเสียกมัดดิ เสียกมัดเอวไว้กับต้นกาแฟ
เอาติ
เออ
ย่านกิ่งลงบ่
บ่ต้องย้านหรอกมันกิ่งแท้เพราะมันสั้นเออแต่ว่าคนปลูกไปปลูกได้ยังได้เงินแค่นี้เนาะ
เออ
คนไปเก็บยังว่าผูกยังว่าได้ผูกแอวไว้แม่นบ่แล้วคนที่ปลูกไปปลูกยังไง เงือดไหล เอาเสียกผูกแอวไว้กับต้นกาแฟแล้วก็ขึ้นไปเก็บ
เออ
เฮากางผ้าเขียวไว้ล้อมโคนนั่นบ่เฮาขึ้นไปมันก็โหดแดงจึ้งครึ่งเลยเด้
อืม
แดงจึ้งครึ่งโหดโหดโหดลง โอ้ ชีวิตก็ยังมาหลายอยู่เด้เนาะ ผ่านหยังมาหลายเติบอยู่เด้แสดงว่าเฒ่าแล้วอีหลีโอ้ยบอกไปมาๆก็มาโง่ใส่เรื่องเฒ่า นายเจ้าของเด้เนาะ <laughs> โอ้ย คำว่าเฒ่าพูดเบาๆก็เจ็บพอนะพูดลางคนมา เฒ่าแล้วซ้ำนี่ถ้าเป็นเฒ่าซ้ำนี่ว่าเฒ่าอีกนี่มันสิดีอย่างคักเลยเด้
เออ
แต่ว่ามันสิเฒ่าไปอีกนั่นแหละมันเมื่อยอยู่เนี่ยนี่ ปีหน้าเฒ่ากว่านี้อีกโอ้ยเนาะโอ้ยซะเว้าเนี่ยเว้าเรื่องเฒ่าแล้ว มาเลี้ยงพอกันได้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิฮอดแล้วเด้นี่ใกล้สิฮอดหน้างานแล้วค่ะ
เขา
ใกล้แล้วใกล้แล้วฝาก ซื้อไปบัตรเหมาซื้อยัง ซื้อบัตรเพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปินทีมงานเฮาค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงพอกันได้อกับพี่น้องที่สระแก้วนะคะวัดเหล่าอ้อย <laughs> เหล่าอ้อย <laughs> เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้อย่าข้ามโฆษณาเด้ออย่าให้จม บ่อยเฮ็ดคลิปหรอกครับเขามาเบิ่งแน่
เออ
เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง ทองไว้ต้องเขามาเบิ่งห้ามข้ามโฆษณาสวัสดีค่ะ